ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ วันนี้การรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ซึ่งวันนี้พี่น้องรับเชิญของเราก็คือเป็นสมาชิกในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพที่เขารักพระเจ้ามากๆคนหนึ่งนะคะ ขอเชิญพี่น้องกดไลค์กด love รัวๆเข้ามาหน่อยค่ะ ขอต้อนรับเฟิร์นค่ะ เฟิร์นเชิญแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่การนะคะแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะคะ ชื่อฐิตินันท์ ขุนนิตย์ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่ที่หอพักใกล้ๆบ้านนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าค่ะ
ก็เฟิร์นเฟิร์นเชื่อพระเจ้ามากี่ปีแล้วคะ
เกือบสิบปีได้แล้วค่ะพี่
เกือบ
ใช
สิบปีแล้วเนาะ
่
โอ้ก็นานมากเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะมารับเชื่อเฟิร์นเป็นยังไงบ้าง ชีวิตนิสัยใจคอ
เมื่อก่อนนะคะเป็นคนที่เก็บกดนิดนึงนะคะไม่ไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนนะคะ เพราะว่าโดนแกล้งบ่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่
อืม
ขี้อิจฉาไม่ชอบไม่ชอบให้คนที่ดูเด่นกว่าอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม โอเค
แล้วก็จะมีซิกของเพื่อนเล็กๆน้อยๆค่ะ
เออโอเคก็มีลักษณะนิสัยแบบนั้นมาเนาะใครๆหลายๆคนก็เคยเป็นใช่ไหมคะการ์ดเองการ์ดก็เคยเป็นอย่างนั้นค่ะแต่ว่าเชื่อพระเจ้าแล้วก็ดีขึ้น
เป็นนิสัยเด็กๆนะคะ
เออโอเคเป็นทั้งนางเอกแล้วก็นางร้ายไปในตัวเลยก่อนรับเชื่อพระเจ้าเนาะแล้วใครบ้างที่ประกาศให้เฟิร์นมารู้จักกับพระเจ้า เริ่มคนแรกก่อน
ก็ เป็นคน คนเกาหลีนะคะเป็นมิชชันนารีตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะค่ะเขามาประกาศความเชื่อแล้วก็พาไปโบสถ์จนอยู่ที่โบสถ์โบสถ์ที่นู่นนะคะอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
สามสี่ ปีอะค่ะจนตั้งแต่ป
อืม
ห้า จนถึงม สาม อะค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่เพราะว่า ก็ได้ไปเรื่อยๆเหมือนได้เรียนได้รู้จักกับพระเจ้าเขาประกาศเขาได้สอนในเรื่องการนมัสการได้ สอนในเรื่องการ หนุนใจนะคะแล้วก็สอนเรื่องอธิษฐานด้วยอะค่ะในสมัยเด็กๆก็เป็นการเรียนรู้แบบเด็กๆอะค่ะ
อืม อืม อ่าในช่วงของปห้าจนถึงมสาม
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็หายไปช่วงหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเหมือนเรียนถึงมสามใช่ไหมคะ แม่อะค่ะ จะไม่ให้ไปโบสถ์เพราะเหตุผลที่ว่าทางโบสถ์ที่นู่นอะค่ะเขาจะให้เรียนภาษา ฟรีนะคะแต่ว่าแม่ไม่ให้ไปกลัวเสียเงินเพิ่มกลัวแบบ
อืมอืม
เออเพราะว่าเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะแล้วก็เสียเงินเพิ่มแล้วก็กลัวว่าเขาจะหลอกไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะค่ะ
อืมอืม อืมอืม ค่ะ
ใช
โอเค่ก็เลยหายไปช่วงหนึ่งความเชื่อก็เลยขาดตอนไปแล้วมารู้จักกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งใครประกาศหนูอะ
ค่ะ นิดหน่อยอะค่ะเป็นเพื่อนที่โบสถ์นะคะอ่าค่ะได้ประกาศ
อืม
ตอนที่เรียนสมอ่าสมัยเรียนอยู่มหาลัยด้วยกันอะค่ะเป็นเพื่อนซี้กันเลยอะค่ะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคะ
อืมอืม เอ่อก็เป็นนิดหน่อยที่เป็นสมาชิกในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพแหละค่ะที่เขามารับเชื่อก่อนเขาไปประกาศกับเฟิร์นเขาเรียนมหาลัยรามคำแหงด้วยกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนที่เขาประกาศแล้วก็ชวนมาโบสถ์เลยไหม
ยังนะคะก็ยังแบบปฏิเสธอยู่เหมือนเรากลัวอะไรบางอย่างอ่ะอ่าเราก็บอกไม่ถูกนะคะแบบปฏิเสธหลายรอบมากจนนิดหน่อย
อืม อืม
ก็ประกาศเรื่อยๆอะค่ะอ่าก็แบบอ่ะลองดูสักครั้งก็ได้เออไม่เสียหายค่ะ
อืม อืม อ๋อโอเคก็มาแล้วมาโบสถ์
เลยมาที่โบสถ์
อ่ามาโบสถ์กี่ครั้งโบสถ์ที่คริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มาได้ประมาณ
อ่า
สามสามสี่ครั้งค่ะแล้วก็รับเชื่อ
รับเชื่อหนุนใจพี่น้องทางบ้านทุกคนที่กำลังประกาศอยู่ในขณะนี้นะคะเราอาจจะชวนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเขาไม่มานี่ชวนประมาณหลายก็หลายครั้งอยู่เหมือนกันจนวันหนึ่งเขาตัดสินใจมาพี่น้องประกาศและชวนใครก็ประกาศและชวนเขาต่อไปนะคะวันหนึ่งเขาจะมารับเชื่อแบบน้องเฟิร์นในวันนี้เออแล้วก็อะไรในวันนั้นที่ทำให้หนูอะรับเชื่อ
เพราะนั้นเหรอคะเออเป็นเพราะการตัดสินใจของหนูเองด้วยอะค่ะว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้รับการประกาศจากนิดหน่อยให้ให้รับเชื่อ
อืม อืมอืมน้องก็เข้ามาอยู่
แล้วก็
ในบรรยากาศของการฟังคำเทศนาแล้วก็การนมัสการก็ทำให้หนูว่าเติบโตในด้านของตรงนี้ก็คือเพิ่มเติมนะคะเฟิร์นก็ได้รับการเสริมสร้างผ่านกลุ่มเซลล์เขาบอกว่าเขาตัดสินใจในการรับเชื่อพระเจ้าตัดสินใจมาโบสถ์และเขาก็ตัดสินใจในการที่จะเข้ากลุ่มเซลล์รับการสร้างเหมือนกันทำให้ทุกวันนี้เขามีความเชื่อที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ในการ มีความเชื่อเพิ่มขึ้นแล้วมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียังไงบ้างคะ
ในการเปลี่ยนแปลงเหรอคะก็เหมือน
อืม
รู้เอ่อแบบว่าอิจฉาคนอื่นน้อยลงอะค่ะแล้วก็ให้รักตัวเองมากขึ้นเหมือนพระเจ้าสอนให้เรารักตัวเอง
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัยจากเด็กๆก็ให้โตขึ้นทีระดับระดับอะค่ะ
โอเคก็ทั้งรักตัวเองรักพระเจ้าแล้วก็รักผู้อื่นก็ใช้คำสอนเกี่ยวกับในเรื่องของความรักทำให้เติบโตขึ้นแล้วก็ชีวิตดีขึ้นนอกจากนั้นนิสัยดีขึ้นแล้วแล้วในเรื่องของพระเจ้าอวยพรในเรื่องของการเรียนหรือการงานยังไงบ้างอะ
ก็ สมัยนั้นเรื่องเรียนนะคะก็บอกว่าส่วนใหญ่จะอธิษฐานขอเรื่องเรียนอย่างเดียวเอ่อจะเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันมีเรียนวิชาหนึ่งอะค่ะที่ว่าไม่ผ่านสักทีเราถอดใจมากอยากอยากจะเลิกเรียนอยู่เหมือนกันนะคะ
อืมอืม
แล้วเหมือนได้เซลล์กับนิดหน่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็ได้นิดหน่อยก็สอนด้วยว่าให้อดทน ให้แบบว่า เอออีกเดี๋ยวก็จบแล้วอีกไม่กี่ปีจะถอดใจทำไมก็สู้ให้มันผ่านไปเลยดีกว่า
อืม
อ่าฮะก็ แล้ว
โอเค
ก็ได้แล้วก็เหมือน
ใน
ได้รับในเรื่องของแบบว่าในความอดทนในเรื่องการเรียนแล้วเราก็ อ่ะสู้ต่ออธิษฐานขอเรื่องเกรดนะคะขอการเรียนก็สุดท้ายก็ได้รับคำตอบพระเจ้าก็ผ่านมาด้วยดีทั้งที่ว่าเกรดจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเรียนค่ะ
โอเคจำได้เลยว่าในทุกครั้งที่มีการเซลล์เราก็จะอธิษฐานเผื่อกันให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนเอ่อในเรื่องของการเรียนประสบความสำเร็จโดยหนูจบคณะอะไรมหาลัยอะไรคะ
จบคณะศึกษาศาสตร์เอกภาษาไทยรามคำแหงนะคะ
ก็คือจบไปก็คือเป็นครูอะค่ะเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนคิดว่าจะไม่ผ่านแล้วแต่กลับผ่านได้
ค่ะ ใช่
แล้วก็มีสถานการณ์ในเรื่องของการช่วยกู้เกี่ยวกับช่วงโควิดเกิดอะไรขึ้นกับหนูและครอบครัวบ้างคะและครอบครัวหนูว่ามีกันกี่คน
ครอบครัวหนูมีอยู่ห้าคนนะคะ
อืม
ในช่วงที่ เกิดโควิดนะคะตอนแรกยังไม่รู้ตัวว่าจะติดโควิดแต่ว่า
อืม
เหมือนรอให้ตัวเองหายไข้ก่อนรู้สึกว่าเป็นไข้ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปตรวจที่หลังจากหายไข้ก็เลยรู้ว่าติดเชื้อ พอรู้ว่าติดเชื้อก็เจอเพื่อนร่วมงานจะมีเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็ พวกแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าจะประมาณไหนนะคะเขาก็จะพูด ให้ร้ายพูดเหมือนไม่ใช่ให้ร้ายอะค่ะพูดเอ่อพูดเหมือนแบบว่า
รังเกียจอืม
รังเกียจมากกว่าแล้วก็เหมือน ระแวง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจอะค่ะเขาจะระแวงกลัวติดโรคมากกว่านะคะ
ค่ะ อ่า ได้ค่ะก็ซึ่งติดในในห้าคนนี้มีใครที่ติดบ้างนะคะ
อ่า เขาก็ ก็มีพ่อมีหนูแล้วก็น้องคนเล็กนะคะที่ติด
อืมอืม ซึ่งตัวพ่อเองเนี่ยเขาเป็นมีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหม
มีเป็นโรคหัวใจค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งถ้าติดเนี่ยก็คือจะเสียชีวิตเลยใช่ไหมเห็นหนูเล่าให้ฟังอยู่
อ่า ใช่ค่ะคือถ้า เกิดอาการขั้นรุนแรงนะคะก็จะ เสียชีวิตได้เพราะว่าเป็นโรคหัวใจเอ่อไขเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดในหลอดเลือดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อมันยาว
อืมค่ะ โอเคก็คือพ่อเขามีโรคประจำตัวแล้วก็เป็นผู้สูงอายุถ้าเกิดว่า มันร้ายแรงอ่ะมันจะทำให้เขาอ่ะถึงชีวิตได้แต่ก็ด้วยความเชื่อที่เฟิร์นมีเนาะเฟิร์นก็อธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อชีวิตของตัวเองแล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งที่ติดก็คือติดทั้งหมดประมาณสามคนนะคะก็คือรอดชีวิตแล้วก็หายมาเป็นคำพยานขอบคุณพระเจ้าได้ในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะในเรื่องการช่วยเหลือจากพระเจ้าในเรื่องโควิดนะคะ เพราะว่าตอนที่ติดรู้สึกตกใจเหมือนที่หนูบอกไปเมื่อกี้แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะรักษาตัวเองยังไง
อืมค่ะ
แล้วก็เพราะว่าช่วงที่ติดโควิดอะโทรศัพท์ในซิมในโทรศัพท์อะค่ะสัญญาณไม่มีเลยพี่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ติดต่อใครไม่ได้ด้วยญาติพี่น้องโทรมาหาก็ตอบไม่ได้ค่ะหน่วยงานที่จะช่วยเหลือเขาจะโทรมาก็ยังติดต่อไม่ได้
อืม
เป็นอะไรที่แบบว่าซวยซับซวยซ้อนมาก
ใช่ ก็เหมือนที่เรารู้ว่าน้องติดก็คือน้องมาคอมเมนต์ในวันศุกร์อธิษฐานว่าหนูติดโควิดแล้วก็ได้อธิษฐานข่าวก็มาถึงที่โบสถ์เนาะ
ๆใช่ค่ะใช่
แล้วก็โอเคที่โบสถ์ก็มีโอกาสได้ให้ได้ช่วยเหลือในเรื่องของอาหารแล้วก็ยารักษาโรค
ก็ ใช่ ค่ะต้อง ต้องขอบคุณที่โบสถ์ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่ว่าห่วงใยให้กำลังใจแล้วก็ ไม่ให้ตัวเองรู้สึกท้ออะค่ะใช่
อืมอืมค่ะ
เพราะว่าโควิดมันไม่ใช่โรคร้ายแรงหรืออะไรแต่แค่ระวังตัวให้มากขึ้น
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผ่านมาได้ขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้าช่วยกู้หนูและครอบครัวรอดจากสถานการณ์โควิดแล้วก็การอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอยู่ในห้องเดียวกันตั้งห้าคนแต่แม่ใช่ไหมแม่และน้องอ่ะก็คือไม่ติดโควิดนะคะคือเขามีน้องสาวอีกคนหนึ่งที่ไม่ติดก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็ในการที่แม้เขาไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนแต่ว่าเขามีครอบครัวในพระคริสต์ก็สามารถส่งความช่วยเหลือไปถึงกันได้ถ้าพี่น้องเหงาๆยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะคะเข้ามาเป็นครอบครัวของพระเจ้าด้วยกันนะคะ <laughs> โอเคแล้วก็โอเคพระพรการช่วยกู้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สุดท้ายเนี้ยอยากให้เฟิร์นอ่ะฝากข้อคิดหรือคำหนุนใจหรือข้อพระวจนะอะไรดีๆหนุนใจพี่น้องสั้นๆหน่อยค่ะ
ใน ก็บทสดุดีนะคะที่หนูเฝ้าเดี่ยวอยู่ตอนนี้ค่ะเพราะว่าเหมือนได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า
อืม ค่ะ
แล้วเหมือนพอหนูอ่านบทสดุดีสดุดีเนี่ยเหมือนแบบหนูก็ได้อธิษฐานตามพระวจนะ ของสดุดีอะค่ะ ใช่แล้วก็ เหมือนเราได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการหนุนใจ ให้เรา มีความคิดที่ดีขึ้นเราพูดจากการให้อภัยที่มากขึ้นนะคะ ให้เรามี ไม่โต้ตอบกลับกับคนที่ให้ร้ายกว่าให้รู้สึก มีความอดทนกับตัวเองมากขึ้นค่ะ
โอเคขอบคุณพระเจ้านะคะในทุกการเข้ากลุ่มเซลล์ของเขาก็จะมีคำพยานขอบคุณพระเจ้าที่ได้จากพระวจนะที่ได้จากการฟังคำเทศนาเสมอเลยและอันนี้ก็คือเขาได้นำพระวจนะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆไม่ว่าจะเจอคนร่วมงานหรือใครที่ไม่น่ารักอ่ะชีวิตเขาจะเจอแบบในสถานการณ์ที่มันอึดอัดแล้วก็กดดันอ่ะเขาเลือกตัดสินใจที่จะไม่โต้ตอบใครเลยชีวิตเหมือนนางเอกจริงๆเลยนะคะก็ขอบคุณพระคำของพระเจ้าที่เสริมสร้างชีวิตของเฟิร์นให้เติบโตแล้วก็มีคำพยานหนุนใจพี่น้องค่ะก็วันนี้ขอบคุณคำพยานของเฟิร์นมากนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะค่ะช่วงเวลาต่อไปขอเชิญพี่น้องรับฟังคำเทศนาจากทีมผู้รับใช้นะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณค่ะ